ถ้าวันนี้เราจะง้อขอคืนดีกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เราต้องเข้าใจนิยามของคนวันพุธกลางคืนก่อนว่า เขาเป็นคนที่มีอุปนิสัยมีบุคลิกภาพดุจดั่งคนสองวัน คือเขาจะเป็นคนที่นะคะมีเป้าหมายแล้วก็ไปข้างหน้านะคะ ได้ทรงพลังเหมือนคนวันอังคาร เขาจะเป็นคนที่มีสติปัญญาฉลาดเฉลียวนะคะ ดุจดั่งคนวันพุธ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความเซ็กซี่ แล้วก็มีความฉลาดแกมโกงอยู่ในตัวของเขาเอง ถ้าวันนี้เขาไม่พอใจเราขึ้นมาคำถามคือ เราอะยังเป็นคนที่เขาต้องการอยู่หรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนที่เขาต้องการ เขารู้สึกรักเราอยู่ ยังผูกพันกับเราอยู่ เขาจะให้โอกาสเรานับครั้งไม่ถ้วน ถ้าเขายังรัก แต่ถ้าเกิดเขาหมดรักเราแล้ว หรือเป็นความรู้สึกที่ มันเหนื่อยอะเพราะเขาสัมผัสได้ว่าเราก็ไม่เคยรักเขาไม่เคยจริงใจ ไม่เคยรู้สึกดีกับเขาหรือใดๆ จนถึงวันที่เขาไม่พร้อมที่จะ ไปข้างหน้าต่อกับเราแล้ว เหมือนกับเขาเหมือนกับเขาถอยได้แล้วจริง ๆนะคะ เราก็จะเป็นเหมือนอากาศธาตุในชีวิตของเขา เขาจะไม่ return ไม่คืนกลับ แล้วเขาก็จะแบบไปจากชีวิตเราอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณยังนะคะ ได้คุยกับคนวันพุธกลางคืนอยู่ แสดงว่าเขายังมีใจเขายังรักคุณเขายังให้โอกาสคุณอยู่นะคะ เราก็เริ่มต้นกับเขาใหม่เนาะแต่ถ้าเกิดวันนี้เขาแบบหายไปหายไปแล้วอะก็บอกเลยว่า โอกาสที่จะได้เขาคืนกลับมามีไม่ถึง 10%มันยากมากที่จะให้เขา return คืนกลับ เพราะวันนี้ถ้าเกิดเขาจะจากเราไป เขาก็ไม่แม้แต่นะคะ จะมีความผูกพันอะไรให้หลงเหลือ แต่ถ้าเกิดวันนี้เขายังรักเราอยู่ เชื่อไหมคะว่าเขาจะเป็นคนที่รักเรามากๆ แล้วก็จะให้โอกาสเราที่สุด มันอยู่ที่เราด้วยนะคะว่าเราอะทำร้ายหัวใจเขาหรือเกิดการเข้าใจผิดหรือมีอะไรเนี่ย ระหว่างเรากับเขามากแค่ไหนกี่ครั้งนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังมีเขาอยู่ในชีวิต แสดงว่าเขารักคุณ แล้วคุณยังมีโอกาสที่จะ return กลับไป รักกัน มันไม่ใช่แก้วร้าว แต่มันก็คือเหมือนกับการที่เราจะได้เริ่มต้นกันใหม่ คุณยังได้รับโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเกิดเขาหนีหายและจากไปแล้ว มันก็เหมือนแก้วแตกที่มันหลอมกลับไปเป็นแบบเดิมยากมากๆ ดีกันไวๆนะคะ